A Amulet Hello Solar ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยผมใช้คำนี้ Copy Paste คนเก่าอยู่เป็นยังไง คนใหม่เข้ามาเป็นเหมือนกันเลย
ก็เป็นอย่างนั้นเลย คือมันเห็นว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในด้วย
ดวงวิญญาณเหรอ
เรียกว่าอย่างที่เราเรียกกันว่าเมืองลับแลเคยรู้จักไหม
นี่คุณจะบ้าเหรอ
เออจริงๆ
ถนนทำไมอะถนนเป็นอะไร
เขาเรียกว่าโค้งเชือดเฉือน
อุ้ย ดูทำไมดูน่ากลัวจัง
ต้องระมัดระวังอย่างแรงอาจจะถึงแก่
ชีวิต
ได้
มีใครเคยเห็นผู้ชายไม่มีหัวไหม
อุ้ย ผู้ชายไม่มีหัวอยู่ไหน
ข้างหลังหนูเนี่ย
นี่คือต้นที่หนึ่ง
อ่าติดกันเลยนั่นแหละ
นี่ กำลังจะบอกว่าเป็นประตูเข้า
คือปกติเวลาเราเห็นเมืองลับแลค่ะเราจะเห็นผู้หญิงสวยใช่ไหมที่จะมาต้อนรับมานำชมอะไรอย่างนี้แต่ที่เป็นผู้ชายแก่
คุณยาย เป็น เจ้าที่ได้ไหมถ้าแบบนี้
เป็ด
เป็นอะไร
เป็ด
เป็ด
คือหนูไม่ชอบกอลัมน์ประเภทนี้ตรงที่ว่า กอลัมน์มันจะเป็นหน้าแบบหน้าโล้นๆเนาะพี่เจไม่อสุรกายก็สัตว์นรก แต่พอเห็นตัวเนี้ยก็เลยมั่นใจว่าอีเนี้ยสัตว์นรก
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะและวันนี้เราอยู่กันที่ลพบุรีนะฮะอำเภอเมือง
จ้ะ บ้านพี่เจ
บ้านผมเองครับผม <laughs> ทำไมต้องบอกบ้านผมเพราะว่าคุณเห็นเพื่อนผมเยอะใช่ไหมคุณอ๊อฟบอกว่าผ่านมาตอนขับรถมาเนี่ยได้ยินไม่ใช่ได้ยินเห็น
ไม่รู้ ใช่ เพื่อนพี่เจเต็มเลยค่ะ
เปรต
อืม
เยอะเลยเหรอ
เยอะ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 ช่วงนู่นนะช่วงโค้งแรกๆตรงนู้นนะคะ
อ่าฮะ
อืม
มา
ลพบุรีลิงไม่เยอะใช่ไหม
ลิงไม่เยอะฮะแต่ตรงนี้เฉพาะตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้เอ้ยและนี่ครับไม่ใช่อาจารย์เต้นะ
เฉพาะตรงนี้เฉพาะตรง พี่เต้เปลี่ยนไป
พี่โอนี่คือเป็นเหมือนอาจารย์ผมแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นศิษย์พี่
สิพี่
ในที่ผมไปเรียนเรื่องของชัยภูมิฮวงจุ้ยมา
ที่มูลนิธิเต๋า
ซึ่งตอนนี้อาจารย์เต้เนี่ยเดี๋ยวจะดราม่ากันไม่ใช่หรอก
เพราะว่าพี่เต้ไปไหน
แม่ป่วย
อ่า
คุณพ่อป่วยคุณแม่ป่วย
ลูกคนเดียวด้วยก็ต้องดูแล
ก็ต้องไปดูแลและตอนนี้คืออาจารย์เต้เขาบอกว่าเรางดที่จะดูฮวงจุ้ยในทุกเคสทุกกรณีเลยงดดูหมดเลยนะครับแล้วก็งดการทำรายการไปก่อนแล้วก็เรื่องราวในวันนี้ฮะเป็นเรื่องของบ้านหลังนี้แหละซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยผมใช้คำนี้
รถดูชัยภูมิ
Copy Paste
ยังไง
คือคนเก่าอยู่เป็นยังไง
คน
คนใหม่เข้ามาเป็นเหมือนกันเลย
ก็เป็นอย่างนั้นเลย
เพราะฉะนั้นโอ้โหไม่รู้แหละว่าเกิดเรื่องราวอะไรมากขึ้นมานะ Copy Paste เนี่ยคืออะไรเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมให้เจ้าของบ้านมาเล่าดีกว่าอ่ะเชิญคุณนิชาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะเชิญเลยคุณนิชา
ก็ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่อะค่ะ ตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยก็จะเกิดเรื่องแปลกๆ ก็คือเข้ามาก็คือแย่ตั้งแต่เดือนแรกเลย ใช่ การเงินแย่แล้วก็การงานแย่ ฝันเนาะตัวหนูเองอะค่ะก็ฝันว่ายืนอยู่ข้างบ้านริมป่าแล้วตะโกนเรียกชื่อ คุณตาคนหนึ่งว่าตาอินเรียกให้แกเข้ามา ใช่แล้วก็เราก็สะดุ้งตื่นเราก็มาเล่าให้แม่กับคนที่บ้านฟังว่าหรือเป็นเพราะเราบอกว่าจะตั้งศาลให้เขา แล้ว มาบอกให้เราแบบเรียกเขาเข้ามาอยู่หรือเปล่าแต่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเขาอยากเข้ามาอยู่ในบ้านหรือเปล่า
อยู่เดือนแรก
ใช่ค่ะ
พังเลย
ถูกต้อง
หุยอะไรขนาดนั้น
มันเร็วน่ะ
อยู่เดือนแรกพังเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คือคำว่าพังนี่พังเหมือนกับเจ้าของบ้านเดิม
แรกๆเราไม่ได้เอะใจขนาดนั้นแต่ว่าแรกๆคือเราตอนแรกเราก่อนซื้อบ้านหลังเนี้ยค่ะจะอยู่กรุงเทพเนาะ
ครับ
แล้วพอเราก็ซื้อบ้านใหม่ย้ายกลับมาอยู่บ้านดีกว่ากลับมาเดือนแรกก็คือตกงาน
อุ้ย
ตกงานทั้งคู่แฟนด้วย
กลับมาเดือนแรกคือบ้านหลังนี้แล้วนะ
<laughs> ใช่
คุณออฟครับ
ค่ะ
คุณเห็นอะไรบ้างข้างหลัง
เห็นแล้วค่ะข้างในในบ้านนะเอาเฉพาะในบ้านนะคะ
ตรงไหนเอ่ย
หนูเห็นโซนข้างหลังมาทางเนี้ย
ด้านนี้
หนูแค่รู้สึกว่ามันเคยเป็นพื้นที่เดียวกันมาทั้งหมด
ถูกไหม เป็นพื้นที่เดียวกันทั้งหมดนะ
แล้วเหมือนกับเราเจาะเฉพาะช่วงหนึ่งเพื่อทำบ้านนะคะ
เจาะเฉพาะช่วงหนึ่ง
ใช่ที่หนูถามว่าแบบทำไมมันมีแค่นี้ คือจริงมันเป็นผืนใหญ่เป็นเหมือนป่าใหญ่ๆ
ครับ
ซึ่งข้างในหนูคาดว่านะคะเพราะเมื่อเย็นเห็นแต่ไม่ถนัดเท่าไหร่ คือมันเห็นว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในด้วย
ดวงวิญญาณเหรอ
เรียกว่าอย่างที่เราเรียกกันว่าเมืองลับแล
นี่คุณจะบ้าเหรอ
เออจริงๆ จริงๆจริงๆคือหนูแค่รู้สึก
คุณกำลังจะบอกว่า ถ้าเข้าไปในนี่เหมือนลับแลหนึ่ง
ดูต้นไม้แต่ละต้นใช่แล้วคือมันจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านต้นหนูเรียกหนูพูดถูกไหมทางเข้าหมู่บ้านที่มันจะหนูไปยืนอยู่ตรงนั้นอะแล้วหนูเห็นว่าเออมันเข้าได้
มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ ครับ ผมมาเข้าเรื่องของชัยภูมิพี่โอครับ
ครับผม
บ้านหลังนี้หันหน้าทิศอะไร
ทิศใต้
บ้านหลังนี้หันหน้าทิศใต้
ทิศใต้
ทิศใต้มีผลกับ
ผู้หญิง
ผู้หญิงเป็นหลักคราวนี้เนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยด้วยความเป็นทิศใต้พี่โอเหินดาวดูทั้งชัยภูมิเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะคร่าว
เอาหลักๆโดยที่เรายังไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ๆอือฮึ
คนที่อยู่บ้านหลังนี้ เกิดอะไรขึ้นบ้าง
เรื่องการเงินแน่นอน
การเงิน
การงานแน่นอน
การงาน
แล้วก็เรื่องปากเสียงทะเลาะอาการป่วยเจ็บป่วย
อาการป่วยเจ็บป่วย
ใช่อันนี้เรื่องใหญ่หน่อย
ฮะ การงานมีปัญหาไหมครับ
มีค่ะกลับมาก็อย่างที่บอกใช่ค่ะ
ที่บอกเนาะ เดือนหนึ่งออกจากงานเลยการเงิน
สุดๆอันนี้คือดิ่งสุดเลยค่ะ
ดิ่งสุดเลย
ใช่ค่ะ
ทะเลาะมีปากเสียง
หนักๆก็มีกับแฟน
ฮะ
ใช่ค่ะ
และสุดท้ายคือสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ป่วยไหม
ป่วยตั้งแต่เอาจริงๆก็เกิดอุบัติเหตุในบ้านหลังเนี้ยตั้งแต่เดือนกลับมาเดือนแรกเป็นโควิดอันนี้มันเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ
อือฮึ
แต่2-3 เดือนถัดมาก็คือป่วยเลยเกิดอุบัติเหตุก่อนในบ้านก็คือตะปูเสียบเท้า
โอ้ ครับผม
เกือบมิดเท้าเกือบทะลุเท้าเลยอะค่ะ
รออะไรคืออันหลักก่อน
เอาหลักก่อนเลย
เอาหลักเลย
ก็คือโซนหน้าบ้าน
โซนหน้าบ้านผมขออนุญาตนะผมมูฟมาด้านนี้โซนหน้าบ้านคุณแม่ขออนุญาตนะ
หน้าบ้านนี่เลย
โซนหน้าบ้านคือบริเวณนี้
ใช่ครับหน้าบ้านถนนดูถนนเป็นหลัก
ถนนทำไมถนนเป็นอะไร
เขาเรียกว่าโค้งเชือดเฉือน
อุ้ย ดูทำไมดูน่ากลัวจัง
โค้งเชือดเฉือน
เหมือนที่คุณอ๊อฟก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องโค้ง
ใช่โค้งนี่น่ากลัวใช่โค้งเนี่ยน่าจะเป็น
ถูกไหม
เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ
ครับ
และผู้อาศัยเนี่ย ต้องระมัดระวังอย่างแรงอาจจะถึงแก่
อือฮึ ชีวิต
ได้ไม่ใช่เฉพาะโค้งเชือดเฉือนนะก็จะมีเสาไฟอีกหนึ่งต้น
อุ้ยนี่ไงต้นนี้นะซึ่งต้นนี้เนี่ยใช้คำว่า
ดูหน้าบ้านเลยตรงกับประตู
เกือบตรงกับประตู
เกือบตรงกับประตูเลย
เกือบตรงกับประตูเลยปัญหาอะไรถ้าสมมติว่าเสาไฟตรงขนาดนี้
โอ้โห อันนี้จะบอกว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยสำคัญมากปัญหาสุขภาพคนในบ้านเลย
อือฮึ ครับผม อือฮึ
ต้องระมัดระวัง ผมก็ยัง
ใครป่วยบ้างใครป่วยบ้าง
ก็หลักๆเลยเป็นหนู
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ดีขึ้นนะแล้วก็จะเป็นแม่แต่แม่เริ่มดีขึ้นแล้ว
อืม หนูก็เป็นผู้หญิง แม่ก็เป็นผู้หญิงเพราะนั้นมีปัญหากับผู้หญิงเลย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ใครอยากสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะก็สามารถร่วม donate ตัวนี้ได้
ใช่
หรืออยากจะเป็นสปอนเซอร์เราก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะขอขอบคุณ A Amulet ค่ะ
อยากจะได้เครื่องรางของขลังนะสายขาวนะนึกถึงนี่เลยครับ A Amulet นะฮะผมจะบอกให้นะว่าเครื่องรางเนี่ยมีหลากหลายเยอะแยะมากมายแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ชอบไปจับเจอตัวเป้งตัวเอตัวแสบตัวอันตราย
ใช่ จับ มือดีแหละเรียกว่ามือดีเลยล่ะ
แต่คราวนี้ทาง A Amulet เนี่ยเขาคัดสรรครับ
เขาเลือกมาแล้ว
คือสิ่งที่เอามาเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ทำพิธีถูกต้องโทรไปหาเขาได้เลยนะฮะหรือติดต่อได้เลยที่เพจ A Amulet ครับผม
ขอขอบคุณฮัลโหลโซล่าค่ะ
นี่เลยฮะใครอยากจะติดโซลาร์เซลล์นะทุกวันนี้เนี่ยมีหลายๆคนเนี่ยโทรมาสอบถามนะผมยินดีเลย
โอ้ยรับโทรศัพท์ทั้งวันเลยนะพี่เจ
จริงๆยินดีเลยคือโทรมาถามข้อมูลไม่ต้องซื้อผมก็ได้คุณอยากจะติดกี่กิโลวัตต์หลังคาต้องขนาดเท่าไหร่ถึงจะติดได้ใช้เงินเท่าไหร่และประหยัดเท่าไหร่เอาที่ผมเคยใช้อยู่นะณปัจจุบันนี้เนี่ยออฟฟิศเนี่ย
ค่ะ
5กิโลวัตต์ถือว่าพอแล้วค่าไฟผมจาก 8,000 บาท 7,000 บาท 8,000 บาททุกวันนี้เหลือ 1,000 กว่าบาท
เลิศมาก
ใครสนใจแบบไหนนะฮะก็เข้ามาติดต่อได้เลยนะฮะที่ Hello Solar ครับผม ผมมาตรงด้านนี้นะที่คุณออฟบอกตรงนี้เนี่ยเหมือนเมืองลับแล
ใช่
ตอนนี้เอางี้นะผมขออนุญาตนะ
ใช่
ที่ คุณออฟบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่เดียวกันทั้งหมดเนี่ยก็คือ
ค่ะ
มีเจ้าของอยู่
ถูกต้องค่ะ
แล้วเขาแบ่งขาย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้
ใช่ค่ะเจาะตรงกลาง
แล้ว แบ่งขายแค่ แปลงนี้แปลงเดียว
แปลงเดียว ใช่ค่ะ
แสดงว่าสองขนาบอันนี้ก็คือของเขาเหมือนเดิม
ยังน่าจะเป็นของเขาอยู่เหมือนเดิม
นี่สิ่งที่ผมแปลกใจรู้ไหมคือ ผืนนู้นน่ะใหญ่มาก
ใช่
ผืนนี้แบ่งหนึ่งแปลง
อืม
แล้วเว้นไว้อีกหนึ่งแปลงตรงนี้
อืม
โดยที่ แปลงเนี้ยข้างๆกันอะแค่แปลงเดียวนะ จะให้มา ตัดครึ่งนี้ทำไม ตัดส่วนนี้ออกไปทำไม แปลว่าเขาอาจจะรู้เรื่องฮวงจุ้ยอยู่แล้วแล้วเฮ้ยแปลงนี้คือแปลงที่แย่ที่สุดเพราะว่ามีในเรื่องของมุมเชือดเฉือน
งงมะ เออ หนูว่าใช่
เป็นไปได้ไหม
คือถ้าขยับไปอีกนิดนึงหนูว่าก็รอดแล้ว
อ่าฮะ
เออไม่รู้สิ
มันไม่ อาจจะมองไม่สวย
อ๋อ
มองอีกทีก็
เพราะเหลืออีกแปลงหนึ่งอะข้างๆกันอะไม่ยอม
อ๋อ เออ
ไม่ยอมขายด้วยนะคะตอนเนี้ย
ปล่อย คราวนี้ผมถามหน่อย ครั้งแรกที่เขาปล่อยขายมา มีการถมที่ เจ้าของแรกนะ
ใช
ค่ะ
่
มีการถมที่ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไง
ก็ตามที่ข้างบ้านเขาเคยคุยกับแม่เนาะเขาก็บอกว่าที่เนี้ยมีคนมาอยู่แล้วนะ
อ่า
ยายต้อยทำให้ดีๆนะเพราะว่าเปลี่ยนมาหลายเจ้าของแล้วแม่ก็ถามว่าทำไมล่ะ
อืม
เพราะว่าคนแรกที่มาซื้อที่เนี่ยที่มาเจาะซื้อก่อนคนแรกซื้อแล้วก็มาถมได้แค่ช่วงหน้าบ้าน
อืม ถมแค่ด้านเนี้ยด้านหน้าไม่รู้ตรงไหนนะ
ใช่แต่เขาบอกว่าช่วงแค่ข้างหน้าแล้วก็ขายต่อไม่ทำต่อ
ด้านหน้าอ่ะ อืม อุ้ย
ไม่ปลูกบ้านไม่อะไรไม่ถมต่อ
อือฮึ
ใช่ค่ะ
คือข้างหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ ปล่อยเลยอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะใช่ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรนะ
อืม
คนที่สอง
คนที่สองก็คือคนที่หนูซื้อต่อมา
อ่า
ใช่อันเนี้ยก็คือก็มาถมต่อทำต่อให้เสร็จเรียบร้อย
อืม เราพูดได้ไหมขออนุญาตเจ้าของเก่าแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
มีปัญหาเรื่องการเงิน
ถูกต้อง
หนักมาก
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่ พอหลังจากนั้นได้มาเสร็จปุ๊บคำว่า copy paste เกิดขึ้นทันทีเข้ามาอยู่เดือนแรก
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกเลย
เจออะไร
สุขภาพก็เริ่มไม่ดีแล้วเราก็ย้ายกลับจากกรุงเทพมากระทันหันกลายเป็นว่าเราต้องมาตกงานที่นี่
อืม อืม ตกงาน
ใช่ต้องมาหางานใหม่
อืม
เงินที่มีติดตัวมาหลักไม่กี่หมื่นก็ค่อยๆหมด
อืม
ใช่ค่ะ
ภายในกี่เดือนเป็นหนี้เลย
ภายใน ถ้าเป็นหนี้เลยก็คือภายในเดือนนั้นเลยค่ะ
เดือนเดียวเกิดหนี้ทันที
ใช่เพราะว่าพอกลับมาเดือนหนึ่งเราก็ต้องมีทั้งค่ารถค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องจ่าย
อือฮึ ครับ
ใช่แต่เราไม่ได้มีเงินเงินเดือนเดือนใหม่ที่จะเข้ามา
อือฮึ
ใช่แล้วด้วยงานที่เข้าไปทำอะค่ะ
อืม
อย่างที่เราเข้าใจกันเนาะเป็นเซลล์
ครับ
ขายขายขายไม่ได้ก็ไม่ได้ค่าคอม
อืม
มันก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก
อือฮึ
ใช่ก็เลยเหมือนว่าระหว่างที่เราจะปรับตัวกับที่ทำงานใหม่ได้
ครับ
ก็2-3เดือนกว่าเราจะได้มีเงินรายรับเข้ามา
อืม อือฮึ
ระหว่างเนี้ยเราก็เริ่มไปกู้หนี้นอกระบบมาแล้วเหมือนกัน
โอ้โห
อือหือ
ในที่สุด
Copy Paste ไหม
โอเค
ใช่ค่ะ
เป็นหนี้สุขภาพแย่หนี้นอกระบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ประกอบกับหลังจากนั้นเริ่มมีคนเห็นพลังงานบางอย่างผมไม่บอกนะว่ายังว่าเป็นอะไรนะแต่มีการเจอดวงวิญญาณ
ถูกต้อง ค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวเราค่อยๆมูฟเข้าไปคุณเห็นพลังงานยัง
หนูไม่รู้ว่ามันเป็น สิ่งที่หนูคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่า
ว่า
มีใครเคยเห็นผู้ชายไม่มีหัวไหม
อุ้ย
อันนี้หนูยังไม่เคยเห็น
ผู้ชายไม่มีหัวอยู่ไหน
ข้างหลังหนูเนี่ย
นี่
<laughs>
ใช่ไม่มีหัวจริงๆ
เนี่ย
เนี่ย
ตอนนี้ <coughs> ก็ต้องดู อุบัติเหตุโรงแรมเคยมีไหม
เออ
เคยมีอุบัติเหตุไหม
เคยสืบไหม
ยังไม่เคยสืบเลย
เนี่ยเพราะตรงนี้เป็นโค้งเนี่ยบางทีอาจจะ เขาเรียกอะไร
เกิดอุบัติเหตุได้
ยังไม่เคยสืบ
แต่มอเตอร์ไซค์พวกมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณเนี้ยนะ
อืม
อย่างอ้าวตอนนี้
คนลุก
คุณออฟรู้สึกถึง
ก็เขาถามว่าเขาพูดได้ไหม สิ่งที่ได้ยินมาแต่ไม่ใช่เสียงพูดคือก็เขาไม่มีหัวเขาตอบยังไง
คือ อ้าวแล้วเขาพูดได้ไง
เขาไม่ได้พูด
มันเป็นทางจิตแล้วบอกเรา
แต่มันมีคนอื่นพูดมา
ว่าอ๋อก็เขาไม่มีหัว
เขาไม่มีหัวเขาตอบยังไง
อุ้ยอ้วนผอ
ผอม
ม
วัยรุ่น
วัยรุ่นค่ะ
วัยรุ่น
คือดูจากการแต่งตัวนะหมายถึงการใส่บ็อกเซอร์อะไรหลายทั้งหลายอย่าง
ครับอันนี้คือคุณเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะ
อืม ข้างหลัง
ถ้า ผมก็ไม่สามารถจะถามเขาได้เขาสามารถทำท่าทำทางทำอะไรได้ไหม ไม่ได้นะ มีใครตอบเราได้บ้างตอนนี้ ไม่มี
มีเสียงที่บอกนะแต่หนูไม่รู้ว่าเสียงใคร
โอเคนี่คือหนึ่งดวงวิญญาณเดี๋ยวว่ากันว่าจะต้องเคลียร์ยังไงซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามีผลกับบ้านหลังนี้หรือเปล่า
อืมอืม อืมใช่ค่ะ